สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับช่องสมพร Channel S หนึ่ง ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็จะนะครับนำเรื่องราวนะครับอ่าซึ่งกำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับอ่าชาวบ้านแห่ซื้อเกลี้ยงเลขเสาหลักกิโลนะครับอ่าเรื่องราวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวอ่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมีนะครับถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันมาแล้วนะครับสามงวดนะครับงวดนี้จะทำเป็นสถิติที่สี่ได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับมีท่านหนึ่งนะครับถูกจากนะครับเสาหลักกิโลนี้นะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้ไปนะครับสามถึงสี่แสนบาทนะครับแอดก็เลยนำเรื่องราวนี้มาฝากทุกท่านนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับวันที่หลายๆคนรอคอย วันประกาศสลากผลกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราจึงหาเลขสวยๆรวบรวมข้อมูลกันนะครับมาฝากทุกท่านนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับจากผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับ คุณจิรพรนะครับได้เอานะครับภาพดังกล่าวลง Facebook นะครับแอดจึงนำมานะครับบอกต่อเผื่อทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับเผื่อนะครับมีดวงนะครับในการเสี่ยงโชคนะครับ อันนี้ก็เป็นดวงใครดวงมันนะครับอันนี้สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับแอดลงคลิปไปแล้วนะครับ ท่านจะไม่ได้พลาดนะครับจะสังเกตดูนะครับ ชาวบ้านนะครับมามุ่งนะครับ และจะมีนะครับเนี่ยสังเกตจะมีอ่าเป็นศาลนะครับตั้งไว้เลยนะครับ และบนเสาหลักกิโลนั้นจะสังเกตว่าจะมีปลวกนะครับเสาหลักกิโลนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับต้องจับตัวเลขใส่เองนะครับขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะครับแอดก็บอกได้เท่านี้จริงๆนะครับ นี่นะครับ เราก็ดูยาวๆกันไปนะครับ เพราะว่านะครับชาวบ้านก็มีความเชื่อกันแบบนี้จริงๆนะครับ บางคนก็อย่างที่แอดบอกนะครับ ถูกมาหลายงวดนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ